เจ้าคอบเสิร์ฟมา เจ้าเตี้ยเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าต้าว่าไงปักเขาให้โอ้โห เจ้าเตี้ยเสิร์ฟไปเจ้าตัวเล็กเปิดหัวเจ้าคอบยกเข้ามาเจ้าตัวเล็กปักเขาให้โอ้โห เจ้าคอบเสิร์ฟมาเจ้าต้าเปิดเจ้าเตี้ยยกเข้าไปเจ้าต้าว่าไงปักเขาให้โอ้โห เอาเสิร์ฟไปตัวเล็กเปิดหัวเจ้าคอบยกเข้ามาเจ้าตัวเล็กว่าไงปักเขาให้โอ้โห เอาเสิร์ฟหยอดมาเจ้าเตี้ยยังเปิดได้อยู่เจ้าต้าว่าไงปักเขาให้โอ้โห เอาเปิด เอายกเจ้าตัวเล็กว่าไงปักเขาให้โอ้โห หนึ่งต่อห้าเจ้าคอบเสิร์ฟมาเจ้าต้าเปิดหัว ยกขึ้นไป โอ้โห เตะแบบนี้ใครจะเกี่ยวขึ้นนะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าคอบเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าตัวเล็กปักเขาให้เรียบร้อยดี เอาเสิร์ฟมา เอายกเข้าไปเจ้าต้าว่าไงโอ้โห เอาเจ้าคอบยกเข้ามาเจ้าตัวเล็กปักเขาให้โอ้โห หนึ่งต่อเจ็ดนะครับเอาเปิด เจ้าเตี้ยยกขึ้นมาเจ้าต้าว่าไงปักเขาให้โอ้โห ตอนนี้ถือว่าทิ้งห่างนะเอา เจ้าเอา ปักเขาให้โอ้โห หนึ่งต่อแปดนะครับเจ้าครอบเสือไปเจ้าเตี้ยเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าต้าปักเขาให้โอ้โห เจ้ายกเข้าไปเจ้าตัวเล็กปักเขาให้โอ้โห หนึ่งต่อแปดนะครับเจ้าต้าเปิดหัวเจ้าเตี้ยยกขึ้นมาเจ้าต้าว่าไงโอ้โห ปากเขาให้โดนเจ้าครอบเกี่ยวเจ้าครอบยกเข้าไปเจ้าตัวเล็กปากเขาให้โอ้ย หนึ่งต่อแปดนะครับ เจ้าต้าเปิดขึ้นเจ้าเตี้ยยกเข้ามาเจ้าต้าปักเขาให้โอ้โห แปดต่อหนึ่งนะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าครอบเปิด เอายกเจ้าตัวเล็กเตะเรียบร้อย นะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าต้าเปิดหัวเจ้าเตี้ยยกขึ้นมาเจ้าต้าว่าไงปักเขาให้โอ้โห ตัวเล็กเปิดเจ้าครอบยกเข้าไปเจ้าตัวเล็กเตะเรียบร้อย หนึ่งต่อแปดนะครับ เอาเปิด เอายก ปักเขาให้อุ้ย สามเอาเจ้าเตี้ยเสิร์ฟมาเจ้าตัวเล็กเปิดเอายกเข้าไปเจ้าตัวเล็กปักเขาให้โอ้โห ต่างหนึ่งนะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าคอบเปิดเจ้าคอบยกเข้าไปเจ้าตัวเล็กเขียวไปเรียบร้อยดี ความง่ายๆนะครับจากแต้มที่ตามมาหนึ่งต่อเก้าณตอนนี้แต้มมาอยู่ที่แปดต่อสิบนะครับ ต่อก็เกมสิบเอ็ดไม่มีดิวนะครับ คู่นี้ใครชนะคว้าเงินรางวัลไปที่หนึ่งแสนบาท แปดต่อสิบเอาเสิร์ฟไปเจ้าเตี้ยเปิดเอา เอายกเข้ามาเจ้าตาปักเข้าให้โอ้โห สิบต่อแปดเกมไม่เกมเกมไม่เกมไม่เกม ทางเจ้าคอบบางพีถ้าไล่มาอีกหนึ่งแต้มจะมีเสียงเฮมากขึ้นอีกมาอีกรอบหนึ่ง เอาเสิร์ฟไปเจ้าต้าเปิดหัวเจ้าเตี้ยยกเข้ามาเจ้าต้าว่าไงปักเขาให้เอาแล้ว บอกแล้วไงบอกแล้วไง โอ้โห เก้าต่อสิบแต้มเดียวทันแต้มเดียวเกมนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าเตี้ยเปิดเอา เอาแล้วบอกแล้วไงครับ แต่ก็ยังไม่เกม เกมไม่เกมนะครับ สิบต่อสิบ เอาเสิร์ฟไปเปิดหัว ยกขึ้นมา ปักโอ้โห ยังไม่เกมที่เจ้าคอบบางพีกับเจ้าตัวเล็กนาป่าจะโกงความตายได้หรือไม่ แต่ก็ห่างไปตั้งแต่เก้าต่อหนึ่งแล้วครับ เจ้าบ้านก็จะได้เสิร์ฟแล้วครับสิบต่อสิบเอาเสิร์ฟมา โอ้โห เสิร์ฟออก สิบต่อสิบเอาเปิด เอายก ปักเข้าให้โอ้โหยัง เจ้าบ้านยังล็อกร้อยอยู่ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เจ้าคอบยกเข้าไปเจ้าตัวเล็กเตะโดโอ้ย สิบต่อสิบเกมไม่เกม เจ้าเตี้ยยกเข้ามาเจ้าตาปักเข้าให้โอ้โห มาดูความมันตอนท้ายเกมนะครับแต่ใครดูไม่ทันก็ไปดูในตะกร้อไฮไลท์มันๆทางช่อง YouTube ได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เกมไม่เกมเจ้าต้าเสิร์ฟไปแล้วเจ้าตัวเล็กเปิด เจ้าคอบยกเข้าไปตัวเล็กว่าไงปักเข้าให้โอ้โห สิบต่อสิบเกมไม่เกม โอ้โห สิบต่อสิบเกมไม่เกมเกมไม่เกมเกมไม่เกมอย่างเจ้าตัวเล็กปักเข้าให้เอาเอ้ย โอ้โห หลอกร้อยแล้วครับฝั่งเจ้า ตัวเล็กนาป่ากับเจ้าคอบบางพี หนึ่งแสนบาทนะครับคู่นี้ชิงกันอยู่หนึ่งแสน เอาเปิด เอายก ปักเข้าให้โอ้โห แต้มเท่ากันอยู่ที่สิบต่อสิบ อยู่ที่เจ้าบ้านจะเกมไม่เกมนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้าม สิบต่อสิบเกมไม่เกมอยู่ที่เจ้าคอบเสิร์ฟ เอาเจ้าเตี้ยเปิดเอาเกมแล้วครับเอาแล้ว จบเกมแล้วครับเจ้าเตี้ยพุทธบูชาแตก โอ้โห เจ้าคอบบางพีน้อยจับคู่กับเจ้าตัวเล็กนาป่าโกงความตายนะครับ แต้มตามมาหนึ่งต่อเก้าสามารถพลิกแซงเข้าไปได้ที่สิบเอ็ดต่อสิบ ไม่อยากจะเชื่อ มันเป็นไปแล้วจบเกมไปแล้วนะครับ